ที่สนามหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นายสมเด็จธรรมานายกอบต.พุทธบาทเป็นประธานเปิดการออกกำลังกายเดินวิ่งเพื่อสุขภาพโดยมีนายมนัสเสนานุชปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลพุทธบาทกล่าวรายงานการจัดกิจกรรมว่าเพื่อจะทำให้หัวใจหลอดเลือดกล้ามเนื้อปอดและอวัยวะส่วนต่างๆแข็งแรงทำให้คนวิ่งคลายความตึงเครียดทางจิตใจอารมณ์แจ่มใสในการทำงานการออกกำลังกายเดินวิ่งรอบอบต.พุทธบาททางนี้การวิ่งเหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยทั้งเด็กผู้ใหญ่คนชราเพราะบริเวณโดยรอบเป็นพื้นที่เรียบไม่เป็นหลุมเป็นบ่อและยังได้ชักชวนผู้นำท้องถิ่นประชาชนจิตอาสาและพนักงานเจ้าหน้าที่ก่อนกลับบ้านมาร่วมกันออกกำลังกายเต้นแอโรบิกและเดินวิ่งเป็นระยะทาง2 กิโลเมตรทุกวันพุธตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปซึ่งผลที่คาดว่าจะได้รับจะสามารถช่วยควบคุมน้ำหนักร่างกายช่วยทำให้เลือดไหลเวียนดีช่วยกระตุ้นให้สมองเกิดการหลั่งสารเอนโดรฟินมีฤทธิ์บรรเทาอาการปวดทำให้รู้สึกสุขสบายลดระดับไขมันในเลือดป้องกันโรคหัวใจความดันโลหิตสูงและช่วยทำให้ไม่เป็นลมหน้ามืดง่ายโดยมีพนักงานเจ้าหน้าที่ผู้นำชุมชนในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลพุทธบาทเข้าร่วมจำนวน180 คน